สวัสดีค่ะคลิปนี้แม่บ้านยุคไอทีก็ยังวนเวียนอยู่กับ หลังบ้านที่เป็น งานเกษตรนะคะงานเกษตรน่ารู้ของแม่บ้าน ช่วงนี้ก็จะมีทั้ง คลิปเกี่ยวกับ ไม้มงคล ที่บ้านกำลังทำการขยายพันธุ์ก็เลย ได้ศึกษาความรู้ไปด้วยแล้วก็นำมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ นั่นก็คือเกี่ยวกับ ยังอยู่เกี่ยวกับต้นของว่านเสน่ห์จันทร์ค่ะวันนี้แม่บ้านยุคไอทีจะ นำ ต้นว่านเสน่ห์จันทร์ที่ยังอยู่ในกระแสนิยม ที่น่าเก็บ น่าเอามาเลี้ยง เพาะพันธุ์เอาไว้นะคะ นี่คือว่านเสน่ห์จันทร์ขาว ที่ยังอยู่ในกระแสความนิยม คนนิยมเลี้ยง นิยมดูแลอยู่ค่ะ ชื่อความเป็นเสน่ห์ของเขา ความโดดเด่น ของคำว่าว่านเสน่ห์จันทร์แต่ละอย่างแต่ละพันธุ์นั้นก็ คือมีความ เป็นเมตตามหานิยมเป็นว่านเสริมโชคลาภ ใครที่เลี้ยงดูก็ เขามีความเชื่อกันว่าจะทำให้ผู้คนรักใคร่หลงไหลค่ะช่วยเรียกเงินเรียกทรัพย์ ทำให้เงินทองไหลมาเทมาการค้าการขายเจริญรุ่งเรือง ว่านเสน่ห์จันทร์ขาว ที่เรียกชื่อนี้ก็เพราะว่า ตรงส่วนของก้านใบและก้านดอก จะมีสีขาวค่ะ ถ้าเทียบกับต้นว่านเสน่ห์จันทร์อย่างอื่นพันธุ์อื่นแล้ว การเจริญเติบโตนี่ถือว่าช้ามากค่ะ ได้ขนาดได้ไซส์เดียวกันมาปลูกที่บ้านนี่ พันธุ์อื่นโต แตกหลอดแตกกอใหม่ แต่เสน่ห์จันทร์ขาวเนี่ยช้ามากกว่าจะออกให้แต่ละใบ ว่านเสน่ห์จันทร์ขาวก็เลยยังเป็นที่นิยมยังเป็นไม้กระแส ที่คนรัก หลงไหลใน ว่านเสน่ห์จันทร์ยังชอบเลี้ยงกันอยู่ค่ะอันนี้ก็น่าเก็บดูแล เอาไปปลูกที่บ้านกันค่ะ เสน่ห์จันทร์อย่างที่สองที่น่าเลี้ยงน่าเก็บ ดูแลนะคะนั่นก็คือ นี่เป็นเสน่ห์จันทร์ดำนะคะ เรียกว่าต้นเสน่ห์จันทร์ดำ ดูสิคะสมชื่อ เขามีความเป็นเสน่ห์เสน่ห์จันทร์ดำนี่เขาเลี้ยงยาก เลี้ยงยากกว่าจะโต เพราะฉะนั้นราคาก็ จะค่อนข้างสูงหน่อยนะคะ ต้นเสน่ห์จันทร์พันธุ์ไหนก็แล้วแต่ที่ เลี้ยงยากโตยากพันธุ์นั้นจะมีราคา สูงมากค่ะ ขึ้นอยู่กับการใช้ระยะเวลาในการ ดูแลในการปลูกการขยายพันธุ์ อันนี้ก็เป็นอีกต้นเป็นต้นใหญ่นะคะ อันนี้เป็นต้นที่เป็นเสน่ห์จันดำ ที่ ต้นแม่เป็นต้นด่างนะคะ อันนี้เป็นต้นลูกแล้วก็มาเลี้ยงแล้วก็ลุ้นกันว่าเขาจะกลายด่างกลับเป็นเหมือนกับต้นแม่หรือเปล่า ต้นแม่จะเป็นด่างสีชมพูเลยค่ะ เป็นด่างสีชมพูอย่างสวยเลย อันนี้เป็นต้นลูก เสน่ห์จันดำ เติบโตยากค่ะ ใช้เวลานานกว่าจะแทงหลอดแทงใบออกมาแต่ละต้น แต่เอกลักษณ์ของเขาก็คือ เป็น ก้านสีออกเขียวค้ำไปทางดำค่ะ ต้นจะไม่ใหญ่มาก แต่ต้นที่สมบูรณ์มากๆเขาก็โตกว่านี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์จันทร์ที่น่าเก็บ น่าเลี้ยงเอาไว้นะคะ อันนี้เป็นต้นเล็ก ค่ะ ส่วนนี้เป็น ต้นเสน่ห์จันทร์อีกพันธุ์ที่น่าเก็บรักษา เอามาเลี้ยงเอามาดูแลนะคะ อันนี้เป็นเสน่ห์จันทร์เขียวค่ะ นี่คือเอกลักษณ์สัญลักษณ์ของเขา ก้านเขียว ใบเขียว เส้นใต้ใบเขาก็เขียวค่ะ เสน่ห์จันทร์เขียว หายากเหมือนกันกว่าจะได้มา นี่เส้นใต้ใบจะเป็นสีเขียวเลย สีเดียวกันกับใบของเขา ใบสวย อันนี้ก็ หายากเหมือนกัน หายากราคาก็จะ ค่อนข้าง สูงหน่อยสำหรับคนที่เขา นิยมเลี้ยง นิยม นำไปดูแล เพราะว่าเขาเป็นไม้ที่เป็นไม้มงคลสมชื่อนะคะ เป็นว่านเสน่ห์จันทร์ที่ มีความเป็นมงคล คนก็อยากจะเก็บจะดูแลกัน ที่บ้านของแม่บ้านยุคทีมีเสน่ห์จันทร์เขียวแค่ต้นเดียวค่ะ ก็จะได้มา อันนี้ก็น่าเก็บ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ไปลองเดินตามตลาดนะคะ เขาจะมี วางแต่ว่าจะหายากหน่อย ถ้าเป็นเสน่ห์จันทร์เขียว นี่อีกพันธุ์ที่ น่าเก็บ น่าเอามา ดูแล สำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ เสน่ห์จันทร์เขียว เขียวงาม เป็นเอกลักษณ์ ส่วนนี้จะเป็น ว่านเสน่ห์จันทร์โกเมนค่ะ ที่ในคลิปก่อนแม่บ้านยักษ์ทีได้ทำให้ชม แต่ว่าต้นใหญ่นั้นได้ ยกยอดแล้วก็เอาไป ทำการ ควบแน่นแล้วค่ะ ไม่ได้ถ่ายแต่ต้นใหญ่ให้ดู อันนี้ก็ดูต้นเล็กนะคะ ลักษณะแม่บ้านยักษ์ทีก็ได้แนะนำไปแล้วเสน่ห์จันทร์โกเมน อันนี้คนก็นิยม แต่ว่าถามว่าตามตลาดนี่จะหาง่ายกว่าพันธุ์ สีเสน่ห์จันทร์เขียว จันทร์ดำ จันทร์ขาว อันนี้จะโตง่ายกว่าค่ะ แต่เขาก็สวย ทรงเขาจะสวย ฟอร์มจะสวย ใบเขาจะใหญ่ ยิ่งเลี้ยงบำรุงดูแลด้วย ดินที่เหมาะสมด้วยปุ๋ยที่งามๆนะคะเขาจะงามไว เสน่ห์จันทร์โกเมน คนก็นิยมค่ะเวลา เดินที่ตลาดนัดต้นไม้นะคะตามร้านต้นไม้คนก็ จะชอบอันนี้ก็น่าเก็บน่าเลี้ยงค่ะ เสน่ห์จันทร์โกเมน อย่างที่สี่นะคะ ที่คนเขายังนิยมกันอยู่ เลี้ยง จะคล้ายกับเสน่ห์จันแดงค่ะ ถ้าดูไม่ละเอียดจริงๆ ก็จะแยกยากหน่อย ต่อไปก็เป็นต้นเสน่ห์จันทร์พันธุ์ที่คนนิยมเลี้ยง แต่จะดูคล้ายกันกับเสน่ห์จันทร์ โกเมนมากค่ะ อันนี้เป็นเสน่ห์จันแดงค่ะ เสน่ห์จันแดงก้านเขาจะไม่แดงนะคะ ก้านเขาจะออกไปทางเขียวอมน้ำตาล ลักษณะทรงใบเขาก็จะเป็นรูปหัวใจแต่ว่าจะเป็นหัวใจที่เป็นแบบ แนวใบยาวค่ะใบเรียว ถ้าเทียบกับเสน่ห์จันทร์โกเมน ที่บ้านครั้งแรกเลยได้ เลี้ยงได้ปลูกก็คือเสน่ห์จันแดงนี่แหละค่ะ มี ผู้ใหญ่เอามาให้นะคะตอนแรกก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจแล้วก็ ยังไม่รู้จักด้วยซ้ำว่าเสน่ห์จันทร์ ที่เอามาให้ท่านเอามาให้ก็ เอามาปลูกเพราะว่าเป็นคนชอบต้นไม้ พอปลูกไปแล้วกระแสมาก็ค่อยได้นำมา แยก แล้วเขาเป็นต้นไม้ที่ มี ความแปลกอยู่ ก็คือถ้าเลี้ยงไประยะหนึ่ง ใบเขาสวยงามมากเขาจะไปคล้ายกันกับเสน่ห์จันทร์โกเมนเลยค่ะ จนบางครั้ง เข้าใจผิดว่าเขาเป็นเสน่ห์จันทร์โกเมนหรือเปล่า แต่พอมาระยะหนึ่งเขาก็กลายมาเป็นเสน่ห์จันทร์แดงเหมือนเดิม ใบก็จะเป็นทรงของเขาแบบนี้ค่ะ ก็เลยมีวิธีที่จะ สังเกตของเขาก็จะมีอยู่นะคะเพราะว่า ก้านเขาจะไม่เป็นสีแดงค่ะแต่ถ้าเป็นเสน่ห์จันทร์โกเมนก้านเขาจะเป็นสีแดงสีแดงออกแดงเข้มค่ะแต่อันนี้เป็นเสน่ห์จันทร์แดงนะคะ ลูกค้าชอบมาถามว่า ถ้าเป็นก้านแดงคือเสน่ห์จันแดงอันนั้นไม่ใช่นะคะมันมีวิธีสังเกตหลายอย่าง เขาจะเป็นรูปทรงหัวใจเหมือนกันค่ะคล้ายๆกันแต่ว่าหูเขาก็ดูวิธีสังเกตคือหูเขาจะไม่ชิดกัน หูจะห่าง เสน่ห์ จันแดง อันนี้ก็น่าเก็บนะคะ คนก็นิยม เลี้ยงกัน อันนี้ก็จะเลี้ยง คล้ายๆกับเสน่ห์จันโกเมน ปลูกเลี้ยงดูแลง่ายกว่าเสน่ห์จันทร์3อย่าง4อย่างที่เอามาแนะนำในขั้นต้นนะคะ ส่วนนี้เป็นเสน่ห์จันทร์แดงนะคะ แต่ว่าเป็นเสน่ห์จันทร์แดงชนเขาเรียก เป็นเสน่ห์จันทร์แดงชลบุรีดูดิคะ ความยากที่จะทำให้เราแบบ ดูยากอีกละ ก้านมันสีแดงเลยค่ะ ก้านมันสีแดงเหมือนกับเสน่ห์จันทร์โกเมน แต่ว่าใบ ทรงใบเขาจะเป็น ใบของเขาก็คือ เป็นทรงของ เสน่ห์จันทร์แดง คนพื้นที่เขาจะรู้จักดีเขาเรียกว่า ต้นเสน่ห์จันทร์เสน่ห์จันทร์แดง ชลบุรีค่ะ ก็เลยมีวิธีที่จะ ไปดูว่าความเป็นเสน่ห์จันแดงเสน่ห์จันโกเมนให้เห็นความแตกต่าง เพื่อนๆก็ย้อนไปดูที่คลิปเก่าได้นะคะ อันนี้จะดู มันต้องดูหลายอย่างเปรียบเทียบค่ะ ลำต้นเป็นสีแดงแป๊ดเลย ลำต้นสวย มันจะดูยาก มันก็น่าเก็บ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ แม่บ้านยุทีก็นำเสนอ ต้นว่านเสน่ห์จันทร์ที่น่าเก็บน่าเลี้ยง เพราะว่าเป็น ไม้มงคล ที่ยังเป็นกระแสนิยมกันอยู่นะคะ สำหรับคนที่จะ เลี้ยงเพื่อดูแล เป็นต้นไม้มหาเสน่ห์ให้กับชีวิตให้กับครอบครัวก็น่าเลี้ยง และคนที่จะเลี้ยงเพื่อที่จะนำไปจำหน่ายเหมือนกับที่บ้านของแม่บ้านยุทีก็สามารถทำได้เลยค่ะ ยัง อยู่ในกระแสที่ มีราคาค่อนข้างสูงค่ะ อันนี้คือเสน่ห์จันทร์ที่เป็น ยังไม่กลายด่างนะคะ ถ้าเป็นกลายด่างนี่ราคาก็จะพุ่งไปคนละอย่างคนละเรื่องเลยค่ะ มาชมความสวยงามของเขา คนที่ชอบต้นไม้เห็นอย่างนี้ก็จะชอบกัน ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่บ้านยุคทีก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่มาชมเข้ามาชมมา ศึกษาเรียนรู้ ว่านเสน่ห์จันทร์แต่ละพันธุ์แต่ละอย่างไปด้วยกันนะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามชม และก็มาชมให้กำลังใจกันอยู่ตลอด มีอะไรดีๆ มีความรู้อะไรที่น่าสนใจมาแบ่งปันเดี๋ยวแม่บ้านยุคทีก็จะนำมา อัปเดตนำมาบอกกันเรื่อยๆนะคะ ขอขอบคุณเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ